ก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว Sealion 6 นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงแอปนะครับ แอปที่เราลงแยกต่างหากนะครับเนาะ อันนี้ที่ผมลงไว้นะครับ จะเป็นแอปพวกแอปดูหนังนะครับ แอปดูหนัง แอปดูวิดีโอ แล้วก็ TikTok YouTube เอยหรือ Google นะครับ ใน Google นะครับ Netflix นะครับ แล้วก็เป็น YouTube แบบนี้นะครับ YouTube ดำพรีเมียม เราล็อกอินเข้าใช้ YouTube เราปกตินะครับ คราวนี้จะมาพูดถึงเรื่องแอปที่แชร์กันในกลุ่ม หรือว่าไม่ใช่ในกลุ่มใน YouTube อะครับ มันจะมีแอปบางตัวนะครับ แฝงไวรัสมานะครับ ตอนนั้นผมก็เคยเอามาลงนะ ผมเคยเอามาลงแล้วนะครับ ตัวนั้นแฝงไวรัสมานะครับ พอเราล็อกอินอะไรเสร็จนะครับ มันจะพยายามแฮ็ก user เรานะครับ แฮ็ก user อีเมลเรานะครับ คราวนี้ถ้าใครไม่ได้ตั้งเป็นตั้งรหัสผ่าน 2 ชั้นนะครับ ก็จะโดนแฮ็กรหัสไปนะครับ เครื่องก็รวน โทรศัพท์ก็รวนนะครับ คราวนี้อันนี้มีพี่รู้จักใจดีนะครับ ให้แอปมานะครับ แอปตัวนี้นะครับที่ผมได้มาเนาะ ไม่มีนะครับ ไม่มีไวรัสแฝงนะครับ อันนี้ผมล็อกอินใช้กับเครื่องผม เพราะเครื่องผมผูกทุกอย่างนะครับ อีเมลเนาะ อีเมลของ Google ผูกทุกอย่างนะครับ คราวนี้มันต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ระวังนะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลเราหายนะครับ ก็คือโดนแฮกรหัสไปเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนการลงนะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกต่างหากให้นะครับ อันนี้มาแชร์เรื่องแอปกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ